ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารนิทัศน์พันพฤกษานะคะ เมื่อเราแลกบัตรเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะได้บัตร visitor เปิดเข้ามาก็จะเจอดอกทานตะวัน เฮ้ย ไม่ใช่ ดอกทิวลิปนะคะ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ดอกทานตะวันอะไรก่อน โว้ย อีฉันบ้าบอ ก็คือแบบเป็นโถงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีแบบดอกไม้เมืองหนาวนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนดอกทิวลิป แล้วก็แบบมีดอกอะไรนะไฮเดรนเยียด้วย โอ้ยมีมากมาย ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้จัก ฉันรู้แต่ว่ามันสวยมาก ละลานตาไปหมดเลยค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอดอกไม้สีแดง สีชมพูแบบนี้นะคะ คละกันไป สวยอ่ะ ฉันอยากจะเดินแฟชั่นโชว์สักสิบตลบ อยากจะถ่ายวิดีโอเยอะๆ แต่ว่าก็กลัวจะติดท่านอื่น แล้วก็เดี๋ยวจะผิดหลัก พี ดี พี เอ อะไรอีก อ๋อๆ แล้วมาที่นี่นะคะ ก็จะเจออากาศ สิบสาม องศา ใครที่ขี้หนาวนะคะ ก็เอาเสื้อหนาวมาด้วย ไม่งั้นนะคะ จะรู้สึกหนาว แต่สำหรับดิฉันก็คือแบบว่าไขมันเยอะ ก็เลยไม่หนาวนะคะ เดินสวยๆ เย็นๆ สบายๆ ได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูดอกไม้ โอ้โห ยังกับว่าตัวเองเป็นนางฟ้าอยู่ในทุ่งดอกไม้นะตอนเนี้ย สวยค่ะ สวยเดินไปเลยค่ะ จริงๆก็อยากจะพากไปพูดไปในวิดีโอนะคะ แต่ว่าเขินค่ะ ไม่กล้าพูดก็เลยต้องมาอัดเสียงทีหลัง เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ฝนตกดีนัก เราก็ต้องเที่ยวแบบนี้ละค่ะ นี่ค่ะ ทิวลิปมากมาย สวยงาม สวยทุกสิ่ง แนะนำให้มาได้นะคะ ประเทศระยองนี่เองค่ะ